สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆชาวลัคนาราศีกุมทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่ในหัวข้อเรื่อง โค้งสุดท้ายก่อนสิ้นปีจะมีอะไรเกิดขึ้นกับชาว ลัคนาราศีกุมบ้าง วันนี้จะใช้ไพ่สองสำรับนี้นะคะ เป็นไพ่ทาโร่แล้วก็เป็นไพ่จักระค่ะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับวันเดือนเกิดในแต่ละราศีไปดูที่คอมเมนต์แรกได้เลยนะคะ พิมพ์ไว้แล้วเรียบร้อยค่ะ ดูแบบลัคนาหรือว่าราศีได้นะคะ ถ้าไม่มั่นใจเวลาเกิดจริงๆ ดูแบบราศีได้ โอเค อลิสขอ 5 ใบ แรกให้กับชาวกุมทุกคนนะคะ ใบแรกขึ้นมาค่ะ เป็นไพ่10 ดาบนะคะ โอเค ใบที่ 2 เป็นไพ่3 ดาบค่ะใบที่ 3 นะคะ เป็นไพ่10 ไม้เท้า โอ้ ทั้ง 10 ดาบแล้วก็ 10 ไม้เท้า โอเค แล้วก็เป็นไพ่หมายเลข1นะคะ 1 ดาบ โอ้ เป็นไพ่ที่แปลกมากเลยเพื่อนๆ แล้วก็ 10 เหรียญนะคะ ปกติอลิสไม่เคยจับได้แบบว่า 10 ดาบนะคะ 10 ไม้เท้า แล้วก็ 10 เหรียญขึ้นมาใน 1 สำรับเลย จะมีอยู่ช่วงกลางปีอ่ะ อลิสจับให้กับชาวลัคนาราศีธนูนะคะ เป็นดวงประจำปี จับได้แบบนี้นะคะ แล้วก็นานมากเนี่ย เพิ่งมาจับได้กับชาวกุมนะ 10 ดาบขึ้นมาตั้งแต่ใบแรกนะคะ หมายถึงว่าจุดจบค่ะ ending อะไรบางอย่างนะคะ ได้ทุกด้านเลย ความเจ็บปวดในจิตใจ ด้านความรักความสัมพันธ์ก็ได้เนี่ย แล้วยิ่งมี 3 ดาบขึ้นมาอีกนะคะ ส่วนใหญ่ 3 ดาบนะ มันคือการทะเลาะเบาะแว้ง การไม่เข้าใจกัน ความคิดเห็นแตกต่างกันมากเกินไปนะคะ การมีมือที่ 3 ก็ได้เนี่ย ส่วนใหญ่มันคือความรักความสัมพันธ์เนี่ย เพื่อนๆ heart break นะคะ จบมานะคะ 10 ดาบเพื่อเติบโตขึ้น เพื่อแยกย้ายกันไปเติบโตอะไรแบบนี้ก็ได้ หรือว่าการเริ่มต้นงานใหม่ก็ได้ค่ะ ได้เช่นกัน หรือว่าความคิดทั่วๆไปก็ได้นะ ความรู้สึกนึกคิดในจิตใจนะคะ ความผิดหวังการสูญเสียอะไรบางอย่าง การจบปัญหาคาราคาซังที่มันยืดเยื้อมานานเนี่ย เมื่ออย่างนั้นนะคะ มันไม่มีดาบที่เยอะที่สุดเนี่ย 10 ดาบนะ แล้วชาวกุมได้ดาบที่เยอะที่สุด แล้วก็ดาบที่น้อยที่สุดนะคะ Victory นะคะ ไพ่ใบนี้ 1 ดาบขึ้นมา คือชัยชนะเหนืออุปสรรคทั้งปวง ได้ทุกด้านเลย การงานการเงิน หรือว่าความรักความเจ็บปวดก็ได้ ส่วนใหญ่นะ 1 ดาบขึ้นมาเนี่ย ต้องพึ่งตัวเองนะ พึ่งพาใครไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่นะคะ ต้องอาศัยความแบบแข็งแกร่งของตัวเองสุดๆเลยนะ ถึงจะผ่านอุปสรรคเรื่องนี้ไปได้นะคะ อุปสรรคเรื่องนี้หนักหนามากพอสมควรแหละ เมื่ออย่างนั้น 10 ดาบนะคะ มันจะไม่ขึ้นมาตั้งแต่ใบแรกเลย Energy ไพ่ใบแรกเนี่ยจะสำคัญที่สุดเสมอนะคะ โอเค 3 ดาบอลิสพูดไปแล้ว ส่วนใหญ่เด่นๆ คือเรื่องความรักความสัมพันธ์ การมีมือที่ 3 การทะเลาะเบาะแว้งอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ถ้าคนที่จะเป็นคู่กันจริงๆนะคะ เป็นคู่ของคุณเนี่ย ต่อให้มีเรื่องทะเลาะกันมากสักแค่ไหน แต่ท้ายที่สุดอะจับมือผ่านกันไปนะคะ 10 ดาบคือจบแล้วนะคะ เติบโตกันมากขึ้นนะคะ เป็นผู้ใหญ่มากขึ้น มีความรักกันมากขึ้นก็ได้ แต่สำหรับคู่ที่มันไม่ใช่จริงๆนะอาจจะแบบมีเหตุได้จบแล้วจบเลยนะคะ เพราะ 10 ดาบมันขึ้นมา แล้วไพ่10 ไม้เท้าเนี่ย ช่วงตอนนี้จนถึง สิ้นปีนะคะ 3 เดือนเนี้ยคุณอาจจะต้องรับภาระเยอะเอาซะหน่อยนะคะ เพราะ 10 ไม้เท้ากันขึ้นมาเนี่ยคือการแบกรับภาระเยอะหรือว่ามีงานประดังประเดเข้ามานะคะ แบบทุกที่ทุกทางแบบนี้ก็ได้นะคะนะเพราะฉะนั้น balance ชีวิตให้ดีนะคะ พักผ่อนบ้างนะคะ อย่าทำงานหนักเยอะจนเกินไป หรือว่าเครียดกับปัญหาต่างๆที่รุมเร้าอยู่ตอนนี้ค่ะแล้วไพ่1ดาบขึ้นมาโอเค เป็นไพ่ชัยชนะนะคะ1ดาบเป็นดาบที่น้อยที่สุด แต่ว่าชนะเหนืออุปสรรคนะคะแล้วก็10เหรียญขึ้นมามีหลายความหมายนะคะ10เหรียญเนี่ยฐานะการเงินของคุณจะดีมากขึ้นก็ได้ ส่วนใหญ่10ไม้เท้าขึ้นมานะคะ งานเยอะก็จริงแต่เงินมาเยอะด้วยนะนะคะ เพราะว่า10เหรียญเนี่ยเป็นเหรียญที่เยอะที่สุดมันขึ้นมา หรือว่าการที่คุณนะจบปัญหามาก่อนหน้านี้เกี่ยวกับความรักนะสำหรับคนที่โสดอยู่คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้พบคู่บุญคู่อุปถัมภ์ได้นะคะ10เหรียญมันเลยขึ้นมา หรือว่าเป็นการได้รับเงินมรดกก็ได้นะคะ หรือว่าเงินก้อนใหญ่ๆแบบที่คุณไม่คาดคิดคาดฝันเลยขอยกตัวอย่าง การซื้อขายอะไรแบบนี้ที่ดินอสังหาริมทรัพย์ หรือว่าเงินโบนัสก็ได้นะไอสิ่งที่คุณคิดว่ามันไม่น่าจะได้หรอกอะไรแบบนี้ หรือว่าถ้าคุณมีการจบความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้กำลังรอเงินก้อนจากอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เงินมรดกอะไรแบบนี้ หรือว่าจากการตายก็ได้นะเพราะไพ่10ดาบเนี่ยมันคือ ending ครอบครัวก็ได้ค่ะ พ่อแม่ญาติพี่น้องขออนุญาตอ่านนะคะ แล้วคุณกำลังรอมรดกหรือว่าจากฝั่งสามีฝั่งภรรยาเนี่ย10เหรียญมันขึ้นมานะคะ มีเกณฑ์ได้โอเคลิสขออีก5ใบนะคะใบแรกนะคะ เป็นไพ่8ดาบขึ้นมาค่ะ อาการวิตกกังวลนะใบที่2นะคะโอ้ยชาวกุมคุณได้10ถ้วยนะคะ มาทุกด้านเลยนะคะ10ถ้วย10เหรียญ10ไม้เท้าแล้วก็10ดาบค่ะนะ เป็นครั้งแรกและคิดว่าเป็นครั้งเดียวในชีวิตอลิสที่สามารถจับได้แบบนี้นะคะ ใบที่3นะคะเป็นไพ่1ไม้เท้าโอ้1ดาบก็มา1ไม้เท้าก็มานะคะโอ้เป็นไพ่ที่แปลกมากเลยนะยังไม่มีไพ่ major ขึ้นมาเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตไพ่ major ก็ยกตัวอย่างนะคะ Magician อย่างเงี้ย Chariot นะคะ Lover Death อะไรแบบนี้เรามาดูกันต่อนะคะโอเคChariot ขึ้นมาแล้วนะคะ เป็นไพ่ major ใบแรกโอเค Success ค่ะประสบความสำเร็จนะคะแล้วขึ้นมาใต้1ดาบอีกเนี่ยชัยชนะนะคะแล้วก็ชัยชนะประสบความสำเร็จแล้วเป็นไพ่อัศวินถือถ้วยโอ้สำหรับคนที่รอคอยความรักอยู่นะคะ คุณมีเกณฑ์ เรามาดูใบแรกกันก่อนเลย8ดาบขึ้นมาเนี่ย8ดาบนะส่วนใหญ่นะมันคือความอึดอัดมากๆนะคะ อาการวิตกกังวลก็ได้เหมือนถูกปิดหูปิดตาจะเดินหน้าต่อก็ไม่รู้จะเอายังไงดีนะคะ จะอยู่ที่เดิมมันก็แบบอึดอัดไปหมดนะเหมือนอยากจะออกจากที่ที่คุณอยู่แล้วอ่ะจะเป็นด้านความรักได้ แต่ว่าสำหรับใครนะคะที่กำลังคิดอยู่นะว่าจะออกดีไม่ออกดีเนี่ยมันมีเกณฑ์นะเพราะอะไรมันมี10ดาบเนี่ยมันคือจบนะคะ ending เนี่ยขึ้นมาตั้งแต่ใบแรก หรือแม้กระทั่งการงานก็ได้นะคะ งานที่คุณทำอยู่ คุณไม่ถูกจริตเลยงานมันหนักเยอะเกินไปเนี่ย10ไม้เท้ามันขึ้นมาเนี่ยหรือว่ามีปัญหากับผู้ร่วมงานเจ้านายไม่ชอบอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะมีความทะเลาะกันนะคะไม่ลงรอยกับคนร่วมงานเนี่ยได้เช่นกันเพราะ3ดาบมันขึ้นมาเนี่ยคุณอึดอัดมากๆอยู่ในตอนนี้ถ้าคุณกำลังคิดที่จะเริ่มงานใหม่นะคะคุณมีเกณฑ์เพราะว่า1ไม้เท้าเนี่ยคือโอกาสใหม่ส่วนใหญ่เกี่ยวกับหน้าที่การงานนะคะจุดเริ่มต้นใหม่ๆที่คนหยิบยื่นมาให้ก็ได้หรือว่าใครต้องการทำอะไรเป็นของเราเองก็ได้นะคะถามว่ามันเหนื่อยหนักไหมมันเหนื่อยแต่ว่าคุณมีเกณฑ์ได้เพราะอะไรมันมี10เหรียญขึ้นมาเนี่ยนะคะจากการทำงานหรือว่า Chariot เนี่ยเป็นคนที่ต่อสู้กับชีวิตนะคะไม่เคยยอมแพ้อะไรง่ายๆแล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยถ้าเพื่อนๆเห็นนะเป็นไพ่ success ขึ้นมานะคะแล้วเป็นไพ่10ถ้วยขึ้นมาค่ะ10ถ้วยความสุขสมหวังในชีวิตนะถ้วยส่วนใหญ่เกี่ยวกับความรักนะคะคุณหลุดออกมาจากความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้คุณอาจจะได้พบเจอคนที่เป็นคู่ของคุณจริงๆไพ่10เหรียญเนี่ยส่วนใหญ่คือการได้พบคู่บุญคู่วาสนาหรือว่าคู่ที่เกื้อหนุนกันก็ได้นะคะแล้วยิ่งมีอัศวินถือถ้วยขึ้นมาอีกเนี่ยความหมายหลักๆของไพ่ใบนี้คือการที่คุณได้พบกับคู่มีคนมามอบความรักให้กับคุณเดินทางมาจากแดนไกลได้นะแล้วคุณมีความสุขกับชีวิตของคุณมากขึ้นพบรักใหม่หรือว่า10ถ้วยเนี่ยการที่คุณได้หลุดออกมาจากอะไรบางอย่างความเจ็บปวดในอดีตก็ได้นะคะเพราะ10ดาบขึ้นมาตั้งแต่ใบแรกเนี่ยแล้วคุณมีความสุขกับชีวิตของคุณมากยิ่งขึ้นหรือหลุดออกมาจากความอึดอัดเนี่ย8ดาบมันขึ้นมาส่วนใหญ่มันคือความคับแค้นในจิตใจนะคะคุณหลุดออกมาแล้วมีความสุขได้ไพ่1ไม้เท้าขึ้นมาโอเคอลิสพูดไปแล้วมันเกี่ยวกับโอกาสใหม่ๆในหน้าที่การงานนะคะคุณสมัครงานเอาไว้แล้วเขาไม่เรียกมาสักทีเนี่ยโอกาสได้เช่นกันหรือว่าไพ่ใบนี้เด่นมากๆเลยนะคือการมีธุรกิจส่วนตัวเล็กๆนะคะเป็นของเราเองแล้วคุณจะมีความสุขกับชีวิตของคุณมากขึ้นแล้วก็ร่ำรวยขึ้นก็ได้นะเพราะว่า10เหรียญมันขึ้นมานะคะแล้วก็เป็นไพ่ Chariot ค่ะนะคะ Chariot ความหมายเด่นเลยนะตอนนี้ถ้าใครคิดกำลังริเริ่มอยากจะทำอะไรเป็นของเราเองการงานนะคะการหาเงินลู่ทางอะไรใหม่ๆเนี่ย Chariot ขึ้นมาแล้วมันเหนื่อยมันหนักไหมจับดาบหนึ่งดาบขึ้นมาเนี่ยมันเหนื่อยค่ะแต่ประสบความสำเร็จทางด้านทั่วๆไปนะคะชีวิตเนี่ยหรือแม้กระทั่งการงานนะใครต้องการไปทำอะไรเกี่ยวกับต่างถิ่นต่างแดนนะคะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ก็ได้เกี่ยวกับสายงานหรือแม้กระทั่งย้ายตามคู่ครองนะคะคุณกำลังรอวีซ่าอยู่เนี่ย Chariot ขึ้นมาคือคนที่เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลนะคะไปต่างถิ่นแดนไกลเอาอย่างนี้ส่วนใหญ่มันเกี่ยวกับต่างประเทศหรือว่าไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องแบบโหย้ายไปต่างประเทศก็ได้นะถ้าช่วงนี้นะคะคุณมีคู่ค้าคู่สัญญาหรือว่าทำธุรกิจธุรกรรมหรือทำงานที่มีชาวต่างชาติมาเกี่ยวข้องเนี่ยการค้าการขายนะหรือว่าเจ้านายเป็นคนต่างชาติก็ได้มีการใช้ภาษาอื่นๆในงานของคุณเนี่ยจะโดดเด่นเป็นพิเศษนะคะเกี่ยวกับด้านความรักนะคะไม่พูดไม่ได้ Chariot ขึ้นมาเนี่ยแล้วยิ่งอัศวินถือถ้วยขึ้นมาอัศวินกับ Chariot เนี่ยมันมีระยะทางเกิดขึ้น ชาวต่างชาติเด่นมากๆเลยนะใบนี้นะคะ ชาวต่างชาติเป็นคนที่พิถีพิถันนะคะ เป็นคนเนียบเนี่ยไพ่ใบนี้มีชาวกรกฎนะคะ เป็นชาวประจำไพ่แต่ว่าคนเข้ามาเนี่ยไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องเป็นชาวธาตุน้ำหรือว่าเป็นชาวกรกฎแต่ว่าเป็นคนมุ่งมั่นนะเป็นคนแน่วแน่ทำอะไรจริงจังเป็นคนแต่งตัวดีมากๆเนี่ยไพ่ทั้งสองใบนี้นะคะจะผู้หญิงผู้ชายได้หมดเลย ส่วนใหญ่เป็นคนแต่งตัวดีนะคะ ดูดีมีรสนิยมเอางี้นะคะ หรือว่าเป็นคนที่ต่อสู้กับชีวิตมากๆก็ได้นะ เป็นคนช่างคิดช่างฝันนะคะ มีวาทศิลป์ที่ดีในการพูดมากๆ Chariot เนี่ยเป็นนักการทูตนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าไม่ได้จำเป็นนะว่าเขาจะต้องเป็นอาชีพนักการทูตนะคะ หมายถึงว่าพูดเราต้องได้เงินพูดเราต้องได้งานแบบนี้รู้ว่าตอนไหนควรพูดไม่ควรพูดนะคะ หรือว่าเป็นคนไทยก็ได้นะ ที่เคยไปอยู่ต่างแดนมาก่อน แบบนี้ก็ได้ Chariot นะคะ หรือว่าเนี่ยอัศวินถือถ้วยเนี่ยไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องเป็นชาวต่างชาติค่ะ แต่ว่าเป็นคนที่อยู่ต่างทิศต่างที่การแบบรักทางไกลรักออนไลน์อย่างนี้ได้หมดเลยนะคะ โอเคอลิสขออีก 5 ใบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ใบแรกขึ้นมานะคะ เป็นไพ่ Devil ใบที่ 2 นะคะไพ่ The Emperor ค่ะ ใบที่ 3 นะคะ เป็นไพ่อัศวิน อัศวินขึ้นมาถึง 2 ใบเลย แล้วก็ไพ่ใบที่ 4 นะคะ เป็นไพ่ Magician เนี่ยงานใหม่นะคะ หรือว่าการเดินทางก็ได้ ใบที่ 5 นะคะ เป็นไพ่ The Moon ค่ะ เป็นไพ่ของการพลัดถิ่นฐานย้ายถิ่นฐานนะคะ แล้วก็อาการวิตกกังวลขึ้นมาอีกแล้วนะคะ กับชาวกุมเนี่ย 8 ดาบขึ้นมา The Moon ขึ้นมาค่ะ อาการวิตกกังวลนะ เรามาดูใบแรกก่อนนะคะ ใบแรกเนี่ยเป็นไพ่ Devil นะ ถามเรื่องทั่วๆไปเกี่ยวกับ Devil เนี่ย คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้ลุ่มหลงอะไรบางอย่างนะคะ กิจกรรมอะไรบางอย่าง แล้วคุณมี passion ให้กับมันมากๆเนี่ย Devil ขึ้นมาส่วนใหญ่นะคะ มันคือแบบถ้าคุณโฟกัสอะไรแล้ว ตอนนี้นะ สมมุตินะคะ ถ้าคุณโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ คุณก็จะแบบโฟกัสมุ่งมั่นแน่วแน่อยู่กับอย่างนั้น หรือว่างานอะไรใหม่ๆก็ได้นะ หรือว่ากิจกรรมใหม่ อย่างที่คุณไม่เคยทำมาก่อน แล้วคุณแบบลุ่มหลงกับมันมากๆอ่ะ เหมือนคนติดเกมนะคะ ติดออกกำลังกายอะไรพวกนี้นะคะ คุณอาจจะมี passion ในการทำอะไรบางอย่าง หรือว่าถ้าเป็นด้านเกี่ยวกับความรักนะคะ จะมีคนเข้ามาคลั่งรักคุณก็ได้นะ หรือว่าคุณไปคลั่งรักเขามากๆ แบบหายใจเข้าหายใจออกเป็นคนคนนี้เนี่ย แล้วยิ่งมีเนี่ยอัศวินถือถ้วยขึ้นมาอีกนะคะนะ อาจจะเป็นรักทางไกลอย่างที่บอก อาจจะไม่ได้เจอกันเยอะสักเท่าไหร่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยมีความคิดถึงนะไพ่ใบนี้นะ Devil นะคะ มันคือความคิดถึงคนหนึ่งมากๆนะ หรือว่าคุณตกหลุมรักใครบางคนน่ะ ก่อนหน้าที่คุณจะได้เห็นหน้าคนคนนั้นซะอีกก็เป็นได้นะคะ Devil มันเลยขึ้นมา ไพ่ใบที่2ค่ะ เป็นไพ่ The Emperor นะคะ เกี่ยวกับด้านการงานนะ เด่นมากๆเลย การได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง การเอ็นดูจากเจ้านายก็ได้นะคะ หรือว่างานที่คุณสมัครเอาไว้เนี่ย ไพ่ใบนี้นะ 1ไม้เท้านะคะ แล้วคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะ การสอบแข่งขัน การสอบบรรจุอะไรพวกนี้ได้หมดเลย หรือแม้กระทั่งใครต้องการทำธุรกิจเป็นของเราเองเนี่ย Emperor มาแล้วนะคะ ไพ่ใบนี้เป็นชาวลัคนาราศีเมษเนี่ย เป็นชาวธาตุไฟนะคะ คนที่ขยันมุ่งมั่นจริงจังแน่วแน่กับการทำงานนะคะ แล้วยิ่ง Chariot เนี่ยขึ้นมาอีกประสบความสำเร็จ 10 เหรียญก็ขึ้นมา 1 ไม้เท้าก็ขึ้นมาไง งานที่คุณอยากจะทำใหม่ๆ โอกาสประสบความสำเร็จสูงค่ะ ไพ่อัศวินถือดาบขึ้นมาค่ะ อัศวินถือดาบจับดาบบอกแล้วนะคะ แล้วยิ่งมีหนึ่งดาบมาทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการทำนะคะ ต้องการไปต้องการประสบความสำเร็จ เกี่ยวกับการใช้ชีวิตการทำงานการหาเงินเนี่ย มันจะไม่ได้ง่ายขนาดนั้น จับดาบขึ้นมาเมื่อไหร่นะ มันต้องมีการต่อสู้นะคะ แต่ว่าอัศวินนะประสบความสำเร็จนะ ยิ่งสู้นะคะ ยิ่งอดทน มันจะยิ่งประสบความสำเร็จนะ แล้วไพ่ Magician ขึ้นมาค่ะ Magician ส่วนใหญ่เป็นอะไรที่ใหม่หมดเลย โดยเฉพาะการทำงานนะ Magician เนี่ยลักษณะเด่นของเขาเลยนะ คืออยากรู้อยากลองไปซะหมด มีไฟในตัวนะคะ อยากทะเยอทะยานนะคะ เป็นนักเดินทางก็ได้ อยากเรียนอยากรู้หาประสบการณ์อะไรใหม่ๆให้กับชีวิต แล้วก็ชอบมันมากๆก็ได้นะแล้วยิ่ง Devil เนี่ยขึ้นมาอีกคือคนที่ลุ่มหลงกับอะไรมากๆค่ะนะ โดยเฉพาะเกี่ยวกับการทำงานนะ แล้วไพ่ใบสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวอลิสมาเปิดไพ่ Oracle 5 ใบสุดท้ายนะคะ ไพ่ The Moon ขึ้นมา The Moon เนี่ยเป็นไพ่ของการย้ายถิ่นฐานพลัดถิ่นฐานนะคะ ใครต้องการเนี่ยไปทำงานที่ใหม่ๆ จะต่างจังหวัดก็ได้นะคะ แล้วมีการลาจากบ้านเนี่ยหรือแม้กระทั่งไปต่างประเทศเลยเนี่ย คุณมีเกณฑ์นั้นเพราะไพ่ The Moon คือไพ่ของความเหงาค่ะ ความคิดถึงเนี่ย ความคิดถึงบ้าน คิดถึงพ่อแม่ คิดถึงญาติพี่น้อง เพื่อนฝูงที่คุณเคยใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันก็ได้นะคะ หรือว่าแม้กระทั่งเป็นความรักก็ได้นะ เพราะว่าระยะทางเนี่ยมีไพ่นะคะ ความรักเกี่ยวกับระยะทางขึ้นมาหลายใบนะอัศวินถือถ้วยมีไพ่ Chariot แล้วก็มีไพ่ Devil ขึ้นมาเนี่ย เพราะว่าระยะทางที่อยู่ห่างไกลกันทำให้คุณมีความคิดถึง หรือว่าความเหงาก็ได้นะคะ กับคนคนหนึ่งนะ อลิสขอ 5 ใบนะคะ เป็นไพ่จักระค่ะ เป็นไพ่จักรานะคะ เพื่อนๆเคยได้ยินไหมจักรานะคะ มี 7 สีนะคะตอนสิ้นปีนะคะ คุณจะมีความรู้สึกแบบไหนบ้าง เรามาดูกันเลยนะคะ อลิสขอ 5 ใบแรกนะ ใบแรกนะคะ เป็นไพ่การเจริญเติบโตค่ะเนี่ย แบบเดียวกับไพ่10 ดาบเลยเพื่อนๆนะคะ ถ้าเห็นเนี่ยนะคะ ขึ้นมา โอเค เดี๋ยวอลิสขอจับ 5 ใบก่อนเลยนะคะ เป็นไพ่การเจริญเติบโตใบที่ 2 confusion ค่ะ ความสับสนนะคะ isolation อยากอยู่แบบโดดเดี่ยวสันโดษ แล้วก็ discovery โอ้ เป็นไพ่ทิศทางเดียวกันหมดเลย แล้วก็ self worth ค่ะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาเนี่ย คุณเติบโตนะ เติบโตจากความเจ็บปวดก็ได้นะคะ เติบโตจากความผิดหวัง ความไม่ได้ดั่งใจกับอดีตที่ผ่านมา หรือว่าแม้กระทั่งการเรียนรู้พัฒนาอะไรใหม่ๆให้กับตัวเองก็ได้ แล้วยิ่งมีไพ่ Magician ขึ้นมาเนี่ยนะคะ Magician เนี่ย เป็นคนที่อยากรู้อยากลองอยากพัฒนาตัวเองอยู่เสมอก็ได้ Chariot ก็ขึ้นมาแล้วนะคะ โอกาสประสบความสำเร็จสูงอะไรใหม่ๆอย่างที่คุณไม่เคยทำก็ได้ค่ะนะ confusion ความสับสนนะคะ ความว้าวุ่นวายใจการเลือกไม่ถูก มีอะไรบางอย่างอาจจะทำให้คุณต้องตัดสินใจก็ได้ แล้วคุณคิดหนักอ่ะ เหมือนคิดไม่ตกอ่ะ ไม่รู้จะเอาอย่างไรดี แล้วยิ่ง 8 ดาบนะคะ ใบเนี่ยมันขึ้นมาอีกนะ แล้วไพ่ isolation ค่ะ บางคนอยากจะปลีกวิเวกนะ ชาวกุมภ์นะคะ ปลีกวิเวกจากความวุ่นวายนะคะ อยู่กับตัวเองเยอะเอาซะหน่อยก็ได้ ทำให้คุณค้นพบอะไรบางอย่างเกี่ยวกับตัวเองนะว่าจริงๆคุณมีความสามารถแบบนี้นี่นาทำงานแบบนี้ก็ได้ หรือแม้กระทั่งค้นพบความแข็งแกร่งในจิตใจก็ได้นะ จากการที่คุณสับสนอะไรบางอย่าง ความผิดหวังอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นกับคุณมาก่อนหน้านี้ คุณค้นพบว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ย คุณมีความแข็งแกร่งมากกว่าที่คุณคิดก็ได้ค่ะ แล้วไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมานะคะ Self Worth นะคะ ไพ่ใบนี้นะ อยากจะบอกเลยนะ ใครไม่รักเราไม่เห็นค่าเรานะคะ ไม่เป็นไร เราเห็นค่าของตัวเอง รักตัวเองเป็นเนี่ย อันนี้สำคัญที่สุดมากๆนะคะ ขอให้ชาวกุมทุกท่านนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ ตรงไม่ตรงกับเพื่อนๆมาคอมเมนต์กันได้ ขอบคุณค่ะ